อีสวนผมอะมีเลี้ยงปลา นี่ อยู่ตรงนี้ฮะ อันนี้ไม่ได้ใช้แล้วฮะ อันนี้ไม่ใช่ นี่มีตรงนั้นด้วย ผมชอบเล่นตรงนี้นะฮะ นี่ ต้นไม้ต้นใหญ่นะฮะ ไปต่อฮะ ตรงนี้สกปรกมากฮะ โอ้ ตรงนี้มีนกนะฮะ หลับอยู่ฮะ นกพี่ผมนะฮะ แล้วก็นกผมด้วยฮะ ก็รวมกันทั้ง หนึ่งเป็นสองอะทุกคนหนึ่งเป็นสอง รถลุงผมฮะ สวยดีไก่ เราเห็นเรามา ต้นมะพร้าวฮะ พื้นดินใหญ่มากฮะ นี่ใหญ่มาก ลูกมะพร้าว ดกมาก ดกมากฮะ ดกก็คือดกอะทุกคน เนาะเนาะเนาะ ดู สวน น้องของยายผมนะฮะ แล้วสามอันหนึ่งของยายผม สองของยายบ้านทางนี้ ต่อไปยายบ้านทางนี้เหมือนกันแต่ อยู่สุรินทร์นะ ไก่สีขาวสวยมากทุกคน จะเอตัวเอง